ครับสวัสดีครับอยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับครับมื้อนี้สิพาพี่ๆน้าๆมาเบิ่งไอ้พวกแม่ๆน้าๆครับพวกน้องเติ้ลนะครับมาตึกสะดุ้งกันอยู่ครับ แม่น้ำยั่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ เพิ่นครับน้องเติ้ลกำลังกางสะดุ้งอยู่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ มาแล้วครับอู้ปลาสอยนะครับเป็นปลาสอยนะอู้ กลาง สิได้ลงล่องตึกน้ำเพลินเบิ่งอยู่นะครับ นี่ครับเป็นปลาสอยนะครับนี่ อืม หาหกตัวอยู่นะครับบาทแรก อู้หมานอยู่นะครับบาทแรกนึกว่าสิผมปลานะครับ ครับบาทที่สองนะครับมีบ่ครับบาท ปลามันหูหรอบ่ โอ้บ่ถือนะครับบาท โอ้เต้นอยู่เต้นอยู่จักตัว สามอืม ข้ายังสิกพานเนี่ยเนาะ อืมสองนะครับ เป็นปลาสอยหน่อยนะครับ นี่ อืมบาทละตัวสองตัวนะครับ อืมติดมาละ อู้ ห้าบ่เหมือน สี่ อืม เป็นปลาสอยหน่อยนะครับ ครับฝั่งผลก็มีคนตึกนะครับ เป็นแม่น้ำใหญ่นะครับแม่น้ำยัง ครับฟัง แล้วก็ลงไปทางนู้นนะครับยาวไปเลย
แม่ใช้เสียสีใด ชมพู่ บัก
อู้กระโดดกระโดด มีไส้มีไส้
หลอดเมื่อละทุ่มหนึ่ง ใส่ไง
อันเดียวตัวนึงอ่ะนะ
ใช่
อันเดียว ปลาขับของ เบา
มาหาอยู่นะมึง
ใครใครก็มือนั่นอยู่บ่
บอก
เนาะมันถึกสุบาทเดียวเนาะ
ผ่านเลยแม่มึงไปยังหัน โอ้ยของไปเป็นบ่
โอ้บาทนี้ได้สองนะครับ
ของวะ
โอ้ บาทนี้ไหม นี่ ยักโตนั่น
สี่
สี่คือเก่าคือเต้นหลายเถอะออกไง
มันออก
โอ
มันข้องมันยึดหลดมันยึดอยู่ใส่บุ นี่พวกมึงอยู่เนี่ยบุ
ครับมาเบิ่งสะดุ้งของน้องคนอีกนะอีกมานํกันอีกคนนึงนะครับ เด็ดตัวเดียวโอ้น้องเพิ่นบ่ค่อยหมานปานใดนะครับนี่ ไปครับเดี๋ยวกลับไปเบิ่งน้องเติ้ลนะครับ
โอ้สองเส้นมันสิถือขึ้นแล้ว เว้ยเมียวเมียว
อู้กระโดดกระโดดกระโดด โอ้ แต่ดุ้งเด้งดึง
มาตามมาเฉยดิ่ง
บ้า โอ้หลอดออกไปละคุณ ครับเป็นปลาสอยขาวนะครับเดี๋ยวเบิ้งนะครับ บรูซีมัน
คุณโอ้ปวดนั่นแล้วเนาะอยู่ตั้งไข่
โอ้ยบ่ได้จักตัว
ขนาดสองเส้นยังของมาไป
อืม ว้าย สองสอง มาลามา เอา อืม ต่างกันเกินไป ครับมาเบิ่งนะครับนี่ ตักตึกได้สักพักแล้วนะครับนี่ห้องน้องเพิ่นนะครับ อือ อืมไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้องเติ้ลนะครับ โอ้ส่งสายๆลมมันแห้งนะครับบ่ค่อยถือมาไหน เติ้ลไหนยกปลาขึ้นดูนะ นี่ครับ ใกล้สิกินข้าวเที่ยงกันแล้วครับมาเบิ่งห้องน้องเติ้ลเพิ่นนะครับ หันหันฟังทางเออ เอ้ยได้หลายเลยนะครับนี่ แต่ก็สิตักตึกอีกไกลสักพักอะสิขึ้นไปกินข้าวแล้วครับ ปลานี่มันก็คือว่าปลาน้ำปลาน้ำห่วยนะครับนี่ ช่วงนี้มันปลายฝนต้นหนาวน้ำมันลดนะครับ มันก็สิขึ้นไปฝายข้างบนนะครับ ข้างบนจะเป็นฝายนะครับทางนู้นขึ้นไปไกลเยอะนะครับ ฟังทาง อืม ได้สอง ครับช่วงนี้ก็พักเที่ยงนะครับตึกสะดุ้งแล้วก็ขึ้นมาย่างปลาเนี่ยนะครับพักเที่ยงก่อนนะครับ ขึ้นมาย่างปลาปลาตึกสะดุ้งนะครับใหม่ๆนะครับ สดๆบรรยากาศก็ลมแห้งนะครับช่วงช่วงเที่ยงๆเนี่ยครับ ครับก็กินข้าวเที่ยงแล้วจังใดก็จังสิลงไปตึกสะดุ้งอีกที่นะครับ ครับก็สิมีทำนี่นะครับนี่ปลา ย่างตอนเที่ยง บรรยากาศก็ดีแห้งนะครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามันปลาตัวงาม
ไปหาแม่เพิ่นมานะครับแม่บุญตังนะครับนี่มาเบิ่งป่าเพิ่น ดูเครื่องของโอ้ปลาตะเพียนใหญ่ก็มีโอ้ปลาตะเพียนใหญ่บ่นี่ อืม ของแม่บุญเฮานะครับนี่ อืม คัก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  ที่ปลาตะเพียนใหญ่ได้เครื่องของเลยนะครับ แต่เป็นปลาสอยนะครับนี่ นี่ อืมแต่เครื่องของเลยครับเดี๋ยวไป โอ้
เอาจานเขาเจ้าคือถือเจ้าไปนั่งสะดุ้งแม่นบ่
ครับมึง อันนี้ของน้องเติ้ลกับของ อันนี้ของน้องหมิวหรือว่าของน้องเติ้ลบ่รู้นะครับนี่ถุงนี่ โอ้หลายแห้งนะครับพี่ตะปะสอยเดี๋ยวไปเฮ็ด อาจจะไปเฮ็ดปลาแดกน้ำนะครับนี่
เฮ็ดประเดกเนาะ
ครับเดี๋ยวของน้องเติ้ลกำลังเอามานะครับ ครับนี่ของน้องเติ้ลนะครับนี่ เมืองหันของน้องหมิวนะครับโอ้เดี๋ยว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 ขอเบิ่งแน่ขอเบิ่งแน่ว่างก่อนแน่ เออ ครับโอ้นี่เมืองหันของน้องหมิวหลายกลัวนะครับนี่ โอ้ป่ามันจะปลาสอยนะครับเอาไปเฮ็ดปลาแดกนะครับ กับปลาสมนะครับนี่
ต้องกายได้ก็ออก
นุ่มเอานะ ครับพวกนานาคนก็กลับมาแล้วนะครับ นี่โอ้เดี๋ยวพวกเราเก็บเต็มของเลยนะครับนี่
โอ้ยมันมันมัน
เออ
มาเดี๋ยวนี้ได้อีกมายังมาแรงแห้งสิเต็กอีกก็ยังวะ
นี่ครับ อืม
ครูจ้าเพิ่นมักมายามมื้อแลงแหล้วครูจ้า
อืมนี่ครับ
มันนั่น บ่มีแนวกวนเนาะ
สวยได้ป่าค่ะ
นี่ครับอันนี้แต่ปลาตะเพียนใหญ่น้ำนะครับข้างหน้าเพิ่น
กองเฮา จ้าจ้าปลาตะเพียนไง
เอากะทิลงแล้วบัดก็จะน้ำแข็งโปะ
นี่ โอ้โห
ได้สามเพี้ยนอยู่จ้า โอ้ได้สองเพี้ยนจ้าเพี้ยนที่สามตัวทอน
ต้นหมากสิเป็นปลาสอยนะครับอยู่นี่
ปลาซอย
ปลาสอยปลากุม
ปลาซอยปลากุ้ม
อืมปลากลุ่ม
ปลาอหยังก็บักแป๊ะแปะหนึ่งบักแปะบ่
ปลาปลาแปบ
บ่พัดบ่เฮา
ฮัตโตเอ้ย
นี่นะ บ่แม่นบ่ฮอกันมาเนาะ
ไม่นมไม่ไม่ละเพิ่นเองก็อยากมามันคือสิไปอยู่หม่องข่อย
ไปหาเฮ็ดปลาพุ่น
ไม่ทำหรอกไม่ปลาเนี่ย